คุณโมลี ส่งนักมวยมาชกด้วยเหมือนกันเหรอครับ
เปล่าค่ะ แค่อยากจะมาดูหน้าใครบางคน
งั้นเหรอครับ ถ้าอย่างนั้น ตามสบายนะครับคุณโมรี ผมขอแนะนำให้รู้จัก คุณทรงศักดิ์ครับ
ครับ
นี่คุณทรงศักดิ์ นักธุรกิจป่าไม้และเหมืองแร่จากกรุงเทพ กำลังจะมาสำรวจป่าที่นี่ นี่คุณโมรีครับ เจ้าของเหมืองแร่ดีบุกของที่นี่
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
เช่นกันค่ะ
ยกที่หนึ่งเริ่ม
นักมวยของฉันพร้อมแล้ว
แหม นักมวยของมาดามเนี่ย คงยืนไม่เกินยกนี้หรอกนะคะ
มวยมีตั้ง5 ยก อย่าเพิ่งรีบตัดสินสิ
ความเห็นไม่ตรงกัน การพนันจึงตามมา ปิดปลายนวมกันสักหน่อยไหมครับ
ก็ได้ค่ะ
เท่าไหร่ว่ามา จัดการมาเลยในเชา ฉันว่าคุณคงต้องเสียพนันแล้วล่ะคุณโมลี
คราวหน้าคงได้เจอกันอีก